สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ มาแล้วมาแล้วมาอีกแล้วค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องจินลำเพลิน Official เด้อพี่น้องเด้อ พอดีเห็นพ่ออำนาจกับไอ้มหานัด ยกอีหยังมาบุนี่พี่น้องก็เลยนำโกนเพิ่นมานะคะ โอ้ มีสูบด้วย พ่อเฮ็ดหยังนี่จ้า สูบปลาโอ้ยบ่อยู่บ่เศร้าเนาะ
สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ
สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ
ไปเดี๋ยวบุกจกคนมากเลย
เบิ่งเนี่ยพี่น้อง
เนี่ย
โอ้สูบปลาสาหน่อยสาพอแหลม
ขายที่บ่ได้นี่ปล่อยไปใส่ปล่อยไปนี่เนี่ย
โอ้เขาไม่ขีดตุ่ม
ปล่อยไปนี่ลง
ปล่อยลงนี่แน่ น้ำไม่ลอยก็ปล่อยลงนี่ก็เบิดตัวนี่ แม่นบ่
โอ้ มามาเก็บปลา โอ้สีสูบน้ำออกจากสระค่ะพี่น้องแล้วก็จะถมนะคะถมสระนี่พี่น้อง ไงพี่น้องเราไปอยู่บ่เศร้าอีหลีพออำนาจ ออกจากอันนึงก็เล่นใช่อันนึง ทางนี้เกตดินละค่ะ
ให้ปลาคุ้มอย่างไหน ตั้งสูบ มาเอาเงินเขาแจกคนละร้อยป๋าบอกเร็ว เร็วจะเอาเปล่า เนี่ยเขาโอนมาเนี่ยเนี่ย หรือมาเอาเร็วไปกินแล้วมาเอาเด้อ เขาแจกเงินคนละร้อยจะเอาบ่ เอามา เขายังเก็บคออยู่คอก็เป็นหนองอยู่ด้วย
โอ้ยก็ไม่ได้คนเก็บข้อเลยตอนนี้
คอก็เป็นหนองอีหนี ปลาปลาไอ้มือบนเร็ว มันตอบหมดทุกที่ เข้าอะไรตรงน้ำมือไอ้เจ้าของเขา ไปฉีดยาอยู่นี่
นะ
เอาเร็วๆว่าอีหลีไม่ได้ว่าเลยเดี๋ยวเปิดมาตังร้อยนึงเร็ว
เอินกันว่าสูบป่าพี่น้อง ปลาร้ายอยู่ด้วยค่ะนี่เพราะว่าเอามาปล่อยมือเอามาปล่อยมือที่สูบอยุสาสาใหญ่พอสงกรานต์นะคะ พอแรมก็เอามาปล่อยนี่นะคะ แต่ว่าวันนี้จะสูบออกนะคะเพราะว่าเราจะถมดิน เต็มเลยนะคะ เพราะว่าเพิ่นไปจกสระอีกหน่วยหนึ่งอยู่ทางพุ่นละค่ะจกสระอีกหน่วยใหม่นะคะ ก็เลยสิถมสระนี่ค่ะพี่น้องคะ
ที่ว่าตั้งมองนี่นะป่าจะได้มันเนาะ
อ้าว ตั้งใส่ไอ้ นี่บอก เอามามา ตอนนี้กำลังจะตั้งสูบนะคะ เดี๋ยวสิไทยความเคลื่อนไหวให้พี่น้องได้เบิ่งเรื่อยๆนะคะ
อ่าแล้วถอยเองตัว
เงินต้องมากกว่านี้แล้วผมป่าบ้าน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 ไหม ป่าว่าหน่อยนี่พอพูดตัวบักแง่แล้วเขาลง
เอาพูดไปกินมาแล้วประมาณป้าปูหกตัวเออ
บ่ เอาไปกินมาแล้วที่สู้เอายังบาดเหนียว
เออ ตัวน้อยมันหลาย คนว่าคันเป็นมึงเอาที่นี่ครับครอบครัวจะแต่งต้องหน่อยแล้วยี่ตัว
เออแมน
เป็นคนกฎหมายเขา
เขาก็ต้องเอาออกแล้วเนาะ
พออำนาจลงมือเฮ็ดเอง <laughs>
ว่าตายตายตาย
ไปเนี่ยไปดึงแล้วเนี่ย
ดึงยังไงเราขึ้น
มันเหมือนพ่อ
ลงน้ำมามือ
พันขึ้นแหน่ขาข้างคืนกัน เอาแต่เอาเครื่องน่ะบ่ลงหันบ่ แม่นบ่
มงนี่มาตามลงมือด้วยนะมันสูงที่ห้าที่พันกว่า
เออเออที่สูบไปทางไหนบัดนี้น้ำออก
สิเมินสิขี่ต้มแล้วก็บ่เกี่ยงค่ะพี่น้องค่ะเราเฮ็ดคือเก่า
กระเป๋าเลย
โอ้ยปั้นหน่อยโพดปั้นไฟ ผู้ใดไปท่านตีไปดังไฟไว้ว่าเนี่ย
มันบ่มี มันบ่มีคือไปเอาน้ำไอ้ตองอยู่บ้านน้องบอลนั่นน่ะ นี่ไอ้ตองนี่เร็ว
หัวกะโหลก
เอา เอาต้องหาได้
เอามาไกล
หาเนี่ยมาห้องไหมหาแต่เสียงนี่ บ่ได้เอาไส้ เอาไส้มันเดี๋ยวมาว่างก็ได้ เอาว่างแบบหัวแบบว่าเอ้ยนี่กูแล้วกูเนี่ย
กันตามันเขา
เออไปตายก็จะไป
นี่ว่านี่สาซ้ำเด้ ถ้ามันเก่าวะ ไปโอ้ การเฮ็ดใส่น้ำพร้อมเลยว่าเย็นน้ำมันใส่น้ำพร้อมนี้ ดูไปดิ
ทางนี้ดำดินแล้วค่ะพี่น้อง
มาใส่ไปสูบล่างรถ โอ้โห สูบล่างรถไหม บ่หน่อยนะผมตามือนั่นหน่อยคนนี้เนาะมือเนาะตาอะไรกับบ่เหมือนว่ะ โย่ไม่ตา โย่ไม่ตา
ไอ้ตัวนึงบ่ล้างมันติดเชื้อบัดนี้ ไอ้เอาทางไหนหันมาทางไหน ใจไปหันพ่อนั่นเข้าไหนมันก็
หันหันหันนี่กันดีกว่า
เออ
ไป ไปเริ่มเสียงสิ เอามาต่อเอาเอาไปนี่ เออปั้นดีปั้นดีไม่รู้หรอกปั้นดีเออ เดี๋ยว ลงไปลงไปไม่ได้เข้าไปหาหมอแล้ว
บ่เกี่ยวหรอก นี่สายยางซักผ้า
เฮ้ยเดี๋ยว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 ไอ้สายนี่มันลงไปมันบอก สายเนี่ย เออลงไปมึงก็ต้องเอาตะแกรงมัดปากมันก็มันกันปากมันของที่มัน เออไปลงไป ได้ไหน
นี่เด้อค่ะพี่น้องมาหานัดยังอยู่นะคะลืมมา เอฟ ซี เพิ่นถามหา
ไปแล้วใกล้จะไปแล้ว
ใกล้สิไปแล้วบ่
ที่เมื่อไรล่ะเจ็บข้อแล้ว
ใกล้สิไปบ่แม่นหนีเด้อค่ะพี่น้อง <laughs> เอาไปกี้ เจ็บคอแล้วเจ็บคอแล้ว
เนี่ย
พอดีเพิ่นถามหาเพิ่นบ่ค่อยเห็นมหานาถเลย เอฟ ซี เลยถามหาว่ามหานาถยังอยู่ไหม อยู่จ้ายังอยู่จ้า โคราชบ้านเองเพิ่นคิดฮอดด้วย
เอาหน่อยนะน้ำนี่ตามือรู้
เอาน้ำมากอกไหมนะ
เอาน้ำมากอกนี่น่ะ
เอาเว้ย เออนั่นละลูก ลุกเอาได้ไหม มึงก็อยากซุกเอาเนี่ย
เนี่ย
ดึงได้ไหมดึงได้ไหม
เบานะใครเฮ็ดงานใครเป็นเสียง งานผู้หญิง โอ้
โอ้
ยอยากเปื่อยเว้ย
ดีรถขาดเบิดหมดเลยเนี่ย
โอ้
ลมเนาะ
เออแต่มันแข็งมา
หาแนวจังหนึ่งมึงก็
โอ้ย มาแล้วตัว
มัดมัดกูจะจับให้มึงมัดกูจะจับให้มึงอยู่ท่านั่นแล้ว
รัด เราละรัด
ก็ขึ้นแล้วกันพิวดูดบ่ได้แล้ว
มันคือล้มหลวมว่ะ
มันบ่ลงเด้มันต้องมีเกี่ยวว่าไม่เกี่ยวว่านี่
บ่แน่น
นี่
บ่
มีตัวเกี่ยวมันเมน
มันหลวมคือหยังนี่มันหลวมคือหยังนี่
เมนมีเกี่ยวมันถอดออก
เกี่ยวเรื่องหัวกะโหลกเกี่ยวอย่างน่ะ
มีเกี่ยวมัน
เกี่ยวหมุนนะ
ไหนล่ะตัวมันไหนมันด่ามันด้วย
เอาละ
เนี่ยเกี่ยวมัน
ขันเขาก่อนขันเขาก่อน
เออคือคือ
เอาละขันตัวนี้เขาก่อนเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยว ถ้าคันตัวนี้เขามันแห้งหน่อยเนี่ยตัวนี้เฮ็ดจังไดบ่เนี่ย
เขาพอดีจังเลยแม่นี่หน่อย
แต่เขาอยู่แต่ว่าแต่แต่แต่ซุปนี่ใส่ซื่อๆมันก็หลวมบ่แห้งบ่แห้งเลยแม่นี่แม่
เฮ็ดทำไมที่ยังเลี้ยงยังของลงมา โอ้ย
บัดทันลังแนวมึงก็ดึงคักดึงแน่กูถามเลย
เฮ็ดงานนี่
เนี่ยแม่ได้ขวดเฮ็ดน้ำมันมีจักอย่างบ่เลย
เรียนเร็ว
เออ
เออที่เอาลอยเป็นเรื่องมาเร็วทั้งสองละ
ตีมันก็เมื่อนะ คักแน่แท้ บ่ได้ได้ปานบ่ได้เลย มันบ่นั่นลงแหมมันหลวม
มันหลวม
มันบ่เป็นสายมันนี่เด้อนี่
อ่ะพี่น้องคะคลิปนี้ไว้ส่ำนี้สก่อนนะคะ
ตัวตัว
เดี๋ยวพบพอกันกับน้องจินคลิปหน้านะคะ แล้วตอนสูบน้องจินสิมาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะคะเดี๋ยวตอนนี้กำลังตั้งสูบอยู่ค่ะพี่น้องคะ จึงได้ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์เลยแล้วพบกันกับน้องจินคลิปหน้าค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ตัวนี้เทียบได้ไหน